ทีนี้ถ้า เอส เอ็ม อี ล่ะ เอ๊ะเราสืบทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่
ครับ
เราสืบทอด เราเพิ่งทำขึ้นมา เราก็ยังเล็กๆอยู่
อืม
ถ้าเราเป็น เอส เอ็ม อี ที่อยากเติบโตขึ้น อยากฉีกออกมาอย่างเงี้ย เราต้องมองอะไรบ้าง ถ้ายึดจาก สี่ โมเดลที่เฮียพูดมาตอนแรกครับ
เหมือนกันเลยก็ตามหลัก logic เหมือนกันเลยเอส
เหมือนกันเลย อืม
เอ็ม อี ก็จะมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าได้ทดลองธุรกิจได้ผ่านธุรกิจมาแล้วประมาณหนึ่งเราเห็นแล้วว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยอะไรคือจุดแข็งอะไรคือจุดอ่อน
อ๋อ ครับ
อะไรคือข้อได้เปรียบอะไรคือข้อเสียเปรียบนะครับแล้วสิ่งที่เราทำอยู่เราเห็นแล้วว่าถ้าเรารู้ว่าเรากำลังอยู่ใน status เรากำลังอยู่ใน position ไหนของโลกธุรกิจในปัจจุบัน
อืมอืม ครับ
หรือใน industry ที่เราทำอยู่
อืม
เราอยู่ในจุดไหนของอุตสาหกรรมนั้น
อืม
เรากำลังจะมีโอกาสถูก disrupt โดยเทคโนโลยีที่เข้ามา
ครับ
หรือคู่แข่งคนอื่นที่เข้ามาไหม
อืมอืม
คืออย่างแรกอะถ้าเป็น เอส เอ็ม อี เราต้องมาประเมินตัวเราก่อนตอนนี้
อื
ว่าสิ่งที่เรามีมาเนี่ยเรากำลังอยู่ใน
ม
status ไหน
ครับ
เออเหมือนกับว่าเรามาสแกนตัวเราเลย
ครับ
ว่าเราอยู่ในจุดไหนของ industry ที่เกิดขึ้นแล้วอันที่สองคือแล้วเราจะไปยังไงต่อ
อืม
ในการที่เราจะไปยังไงต่อเราก็ต้องดูว่าเทรนด์ที่มันจะมีมา
อ่าเข้าเรื่องละ
เป็นแบบไหนอ่าเทรนด์ที่เกิดขึ้นมันเจอปัญหาอะไร
ครับ ครับ
แล้วคนอื่นเขาแก้กันยังไงก็คือ competitors หรือโมเดลที่มีอยู่เขาทำมาแล้วอะแบบนี้แล้วมันตอบโจทย์ไหม
ครับ อืม ครับ
เฮ้ยมันยังตอบโจทย์ไม่พอเลยว่ะเฮ้ยตรงนี้จุดช่องว่างมันคือโอกาสแล้วก็กลับมาดูไอ้สิ่งที่เราทำเนี้ยมันเชื่อมกันได้ไหม
อืมอืม
โอกาสที่เราเห็นกับสิ่งที่เรากำลังทำและเป็นโมเดลธุรกิจที่เรามีอยู่เราสามารถเอา core value เอาจุดแข็งเอาจุดที่เราทำมาแล้วเนี่ยไปเติมเต็มในสิ่งที่เขากำลังขาดอยู่ปรับโมเดลธุรกิจให้สอดคล้อง
ครับ
ทำให้มันมี disruptive
อืม
แทนที่เราจะซื้อมาขายไปเราทำเป็น subscription model
ครับ
เราทำเป็น freemium model หรือเราทำเป็นโมเดลในรูปแบบอื่นๆได้ไหม
อืม ครับ
เพื่อที่จะมาเติมเต็มแล้วก็เอาจุดแข็งเรามาใส่มีใครที่เป็นต้นแบบ
อืม ครับ
แล้วก็ปรับจากต้นแบบให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการ
อืม ก็พูดง่ายๆว่าสแกนตัวเอง แล้วก็ไล่ไปตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น
ใช่
step ที่เฮียว่าให้ไว้ได้เลย
ค่ะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยสำคัญคือก็ต้องกลับมาสแกนตัวธุรกิจโมเดลตัวเองด้วยเรากำลังอยู่ในธุรกิจที่เป็นขาขึ้นหรือขาลง
ครับ อ่า ครับ
ถ้าเราอยู่ใน industry ที่เป็นขาขึ้น
อืม
มันก็จะทำให้เราอยู่ในธุรกิจที่ทางน้ำมันหลาก
อืมอืม
เราจะขุดตรงไหนน้ำมันก็มา
อ่า
นึกภาพไหมต่อให้เราทำได้ไม่ดีมากสู้คนอื่นไม่ได้อย่างน้อยมันก็ต้องได้บ้างเพราะว่า
ครับ
demand มันมามหาศาล
ครับ
น้ำมันเยอะเพียงพอที่เราจะได้รับบ้างแต่ถ้าเราสามารถทำได้ดีเราก็จะได้รับหมู่มวลก้อนน้ำที่ใหญ่ขึ้นแต่ว่าถ้าธุรกิจเรากำลังอยู่ในเทรนด์ที่มันกำลังเป็นขาลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพราะฉะนั้นคุณทำดีแค่ไหนคุณก็จะได้ส่วนที่มันกำลังจะหมดไป
อืม ครับ เออ ทำไงอ่ะ ครับ
มันเปลี่ยนแปลงยากถ้าเราประเมินแล้วเนี่ยพอเราสแกนตัวเราเนี่ยเราอยู่ในธุรกิจที่เฮ้ยมันไม่ใช่ธุรกิจขาขึ้นนี่หว่าต้องมาวางแผนแล้วว่าเราจะปรับตัวยังไงที่จะทำให้เข้าไปสู่ในธุรกิจที่มันเป็นเทรนด์ที่อยู่ในขาขึ้นให้ได้
อ่า ครับ
เอาสิ่งที่เรามีจุดแข็งที่เรามีเราต้องรีบ swap หรือเขาเรียกว่า pivot
อืมอืม
อ่า pivot ในตัวโมเดลธุรกิจเรา pivot จุดแข็งของเรา
ครับ
pivot ลูกค้าของเราก้าวไปสู่จุดที่เป็นโอกาสเป็นน่านน้ำใหม่ที่มันมีโอกาสที่ใหญ่กว่าได้อย่างไร
อืม อ่า